ท่านผู้ชมคะมีใครติดของหวานนะคะท่ามกลางความมืดมั้งไหมคะบ้านพี่ปูนะคะเกิดอยากจะกินของหวานขึ้นมานะคะแล้วพี่ปูก็เลยทำเค้กไข่นึ่งนะคะแบบง่ายๆเลยนะคะไม่ใช้สารเสริมไม่ใช้อะไรเลยนะคะก็ใช้แค่แป้งเค้กไข่เกลือน้ำตาลแค่นั้นเองออกมานุ่มนะออกมานุ่มนะพี่ปูจะบอกให้นะคะไปดูซิไปช่วยกันทำดีกว่าว่าทำอย่างไรคะไม่ยากค่ะไม่ต้องใช้เตาอบด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ
พบกันอีกหนึ่งมื้อนะคะแบบง่ายๆเลยดูสิคนอะไรไม่มีฝีมือทุบไข่ไข่ยังแตกเลยนะคะท่านผู้ชมพี่ปูใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะน้ำตาลทรายนะคะ50กรัมนะคะ แล้วก็แป้งเค้กนะคะแป้งเค้กนะคะ60กรัมเราจะไม่ใช้ผงฟูหรือว่าสารเสริมอะไรเลยนะคะวันนี้นะคะแค่นี้แหละค่ะ เตาอบเราก็ไม่ใช้อุ้ยทำไมเรายิงแบบนี้นะ พี่ปูใส่เกลือลงไปในแป้งเลยนะคะครึ่งหนึ่งของช้อนเศษ1/4ช้อนชานะคะ มาหิวมื้อตอนมืดนะคะถ้ายุ่งเราไม่ทำนะคะน้ำตาลทรายนะคะพี่ปูจะใส่ลงไปในไข่เลย พี่ปูจะใช้ความเร็วสูงนะคะตีไข่นะคะ พี่ปูก็ตีนะคะจนไข่เนี่ยนะคะเป็นครีมข้นๆนะคะท่านผู้ชมใช้ความเร็วสูงเลยนะ ก็ตะล่อมคนเบาๆให้เข้ากันนะคะ แล้วพี่ปูก็จะไปตีด้วยความเร็วต่ำอีกสักพักนึงนะคะ ขนมพี่ปูวันนี้ง่ายนะคะ หลังอาหารมื้อเย็นนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะสารเสริมหรือว่า ยีสต์อะไรเราไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นค่ะ ในระหว่างนี้พี่ปูก็จะใส่แป้งนะคะทยอยใส่ลงไปนะคะแล้วค่อยๆคนนะคะ รอบที่1ไปแล้วนะคะแล้วก็รอบที่2นะคะ คือการทยอยใส่แป้งเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราคนง่ายนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะใส่แป้งรอบสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ปูก็คนเบาๆนะคะ จนใส่แป้ง3รอบเนี่ยนะคะ ครบแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยเริ่ม ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่ภาชนะแล้วนะคะเค้กคนอื่นอาจจะออกมาสวยงามนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการใส่สารเสริมอะไรพวกนี้ช่วยนะคะ วันนี้เราลองแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ใส่แค่3อย่างเนี่ยนะคะ โอ้สี่สิพี่ปูใส่เกลือลงไปด้วยเนาะก็จะมีแป้งมีเกลือมีน้ำตาลนะคะ ไข่ แค่นั้นเองง่ายใช่ไหมล่ะพี่ปูตั้งน้ำรอเลยนะคะ ในระหว่างนี้พี่ปูก็เอาเนยใส่ภาชนะนะคะ ที่พี่ปูจะนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เค้กลงไปเลยนะคะ เค้กที่พี่ปูอยากจะนึ่งนะคะ วันนี้เกิดไม่อยากจะอบนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ กระแทกไล่ฟองนิดนึงนะคะ เราก็แค่รอนะคะ ว่าหน้าตาเค้กของพี่ปูจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านผู้ชมคะมันเป็นมื้อเย็นย่ำค่ำคืนนะคะ แสงสีเสียงจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดีนะคะพี่ปูว่านะคะ ควันยังฉุยๆอยู่เลยอ่ะ เอ้ย มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ เค้กของพี่ปูนะคะ มีความนุ่มขนาดไหน เราไม่ได้ใส่สารเสริมอะไรเลยนะคะ แถมเราก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วย โอ้พี่ปูนี่อยากกินอะไรพี่ปูก็ต้องได้กินนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เรามาดูเนื้อข้างในกันหน่อยเป็นไงคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูก็อยากจะรีบปิดคลิปไวๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ยุงเร่งรัดพี่ปูเหลือเกินนะคะ แต่ก็อยากจะอวดเนื้อในนะคะ ของความนุ่มนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ถึงจะเป็นเค้กนึ่งนะคะ แต่มันก็นุ่มมากมายก่ายกองเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมดูสิคะแหมมันก็น่าทำนะสารเสริมอะไรก็ไม่ต้องใช้นะคะ นุ่มขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมอยากจะทำบ้างไหมล่ะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ